สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ PLC Center ของเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้กล่าวถึงนะครับการ เชื่อมต่อนะครับ การ config ระหว่างตัว PLC นะครับกับตัว Modbus Sensor ของเรานะครับ ซึ่งนะครับสำหรับคนที่เปิดดูคลิปนี้นะครับ แล้วนะครับไม่เข้าใจนะครับ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็คือคลิปการ config นะครับ ตัวอุณหภูมิความชื้นนะครับ กับตัว PLC นะครับ ทีนี้นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะอธิบายถึงนะครับ การนำเอาค่าของอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นไปใช้งานกันนะครับ ก็คือไป ควบคุมนะครับ ซึ่งนะครับ ผมจะทำการควบคุม พัดลมนะครับ ผมให้เป็นพัดลมระบายอากาศแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นความชื้นนะครับ ก็อาจจะควบคุมพวกของปั๊มนะครับ ซึ่งผมจะทำเป็นตัวอย่างนะครับทำเป็นตัวอย่างให้ดู นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ดูเลยนะครับ concept การ ต่อใช้งานก่อนนะครับ การ wiring ก่อนนะครับ การ wiring เนี่ยเนื่องจากว่า PLC board ของเรานะครับ มันไม่ใช่เป็น PLC Mitsu แท้นะครับ เป็น PLC board นะครับ เพราะฉะนั้นการ wiring ของมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ซึ่งนะครับการ wiring ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวบอร์ดนะครับ แต่ตอนนี้ดูวงจรคร่าวๆก่อนนะครับ วงจรของมันนะครับ ที่เราต้องต่อใช้งานก็จะมีตัวไฟ power ของมันนั่นเองนะครับ ฝั่งซ้ายมือของผมนะครับ เป็น DC บวก DC ลบตัวนี้นะครับ แล้วก็ฝั่ง Input นะครับ ฝั่ง Input เนี่ยเราตอนนี้ยังไม่ได้ใช้อะไรนะครับ ก็ไม่ได้ต่อนะครับ ส่วนฝั่ง Output นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ก็คือผม ต่อใช้งานที่ Y0 นะครับ Y0 ตัวนี้นะครับ กับ Y1 นะครับ Y0 ของเราเนี่ยเราจะใช้ CM0 นะครับ ก็คือขา common ของมันนะครับ ขา common เนี่ยเราต่อเข้ากับ 0 โวลต์นะครับ 0 โวลต์ เพราะนั้นขา Y ของเรานะครับ ที่จะมีไฟออกมาก็คือไฟ 0 โวลต์ตัวนี้นั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งขวามือนะครับ ผมจะต่อเป็น 24 โวลต์นะครับ ซึ่งพัดลมของผมเนี่ย ใช้งานเป็น 24 โวลต์นะครับ ส่วนตัววาล์วตัวนี้นะครับ เป็นตัว รูปเฉยๆนะผมไม่ได้ต่อใช้งานจริงนะครับ แต่ว่าต่อให้เฉยๆว่าถ้าเกิดสมมุติเรามีวาล์วที่เป็นวาล์ว 24 โวลต์นะครับ เราก็สามารถที่จะต่อใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวรีเลย์นะครับของรุ่น 14MR ตัวนี้มันเป็นรีเลย์แบบ ทนกระแสได้ประมาณ 5 แอมป์นะครับ เพราะนั้นวาล์วหรือพัดลมตัวนี้มันกินกระแสไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นมันสามารถที่จะต่อใช้งานได้เลยนะครับ กับตัวอย่างตัวถัดไปนะครับ ถ้าสมมุติกรณีที่เราต่อใช้งานนะครับ ใช้งานกับพวกของอุปกรณ์จริง ๆ ที่เขาใช้ในพวกของงานฟาร์มนะครับ พวก smart farm พวกฟาร์มต่างๆนะครับ ที่เป็นฟาร์มที่อยู่ในโรงเรือนนะครับ พวกนี้นะครับเขาก็จะต่อใช้งานอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คืออย่าง Y0 ตัวนี้นะครับ การที่เราจะต่อพัดลมนะครับ โดยตรงนะครับ โดยมี L กับ N ตัวนี้เห็นไหมครับ L เป็นตัวนี้นะครับ N ก็คือเป็น common นะครับ L ก็คือเป็นอีกฝั่งหนึ่งของตัวพัดลมนะครับ ถ้าเราต่อใช้งานแบบนี้โดยตรงถ้าเกิดว่าพัดลมของเราเนี่ยกินกระแสไม่ถึง 5 แอมป์อย่างเงี้ยครับ เราสามารถที่จะต่อใช้งานได้เลยนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พัดลมมันกินกระแสมากกว่านั้นนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องต่อผ่าน magnetic ก่อนนะครับ เราก็เอาตัวของ Y0 ของเราเนี่ยครับไป on coil ของมันนะครับ ไป on coil ของมัน จากนั้นก็ให้ magnetic ตัวนี้ครับ สั่งเป็นหน้า contact ของมันสั่งให้มันเปิดปิดพัดลมแทนนะครับ อย่าไปต่อใช้งานโดยตรงนะครับ มันอาจจะทำให้ตัวของ PLC output relay ตัวนี้พังได้นะครับ เช่นเดียวกับปั๊มเหมือนกันนะครับ ปั๊มที่เราอาจจะไป control พวกของความชื้นนะครับ ตัวนี้เราก็จะต้องต่อผ่านตัว magnetic เหมือนกันนะครับอย่าไปต่อโดยตรงนะครับ ถ้ากระแสมันสูงนะครับ แต่ถ้ากระแสไม่เกิน 5 แอมป์อย่างเงี้ยก็ต่อใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหา นะครับ ตัวนี้ก็คือข้อควรระวังนะครับ ข้อควรระวังให้เราระวังไว้นะครับ ตอนที่เราต่อใช้งานนะครับ ทีนี้อย่างงานพวกของงาน ควบคุมอุณหภูมินะครับ อย่างรูปนะครับ รูปซ้ายมือนะครับ ที่ผมเอามาให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการควบคุมอุณหภูมิที่อยู่ภายในโรงเรือนนะครับ มันก็จะมีพวกของพัดลมดูดอากาศนะครับ ดูดอากาศเพื่อดูดอากาศแลกเปลี่ยนอากาศเย็นเข้าไปแทนที่นะครับ เอาอากาศร้อนออกมานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีพวกของเซ็นเซอร์นะครับที่อาจจะติดตั้งไว้ในโรงเรือนนะครับ เมื่ออุณหภูมินะครับ เกินค่าที่เราตั้งไว้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติในโรงเรือนเราอาจจะ ตั้งไว้ที่ 20 30 องศาอย่างเงี้ยครับ ไม่เกิน 30 องศา เมื่อไหร่ก็ตามที่ อุณหภูมิมันเกิน 30 องศาก็ สั่งนะครับ สั่งให้พัดลมตัวนี้ทำงานนะครับ เพื่อนะครับดึงอากาศร้อนออกมานะครับ ดูดอากาศร้อนออกมานะครับ ถ้าเราดูรูปขวามือนะครับ อย่างรูปขวามือเนี่ยเป็นในส่วนของ evaporative cooling นะครับ ก็คือ เป็นการ เอาน้ำนะครับผ่านตัว evap นะครับ ผ่านรังผึ้งนะครับ เพื่อให้พัดลมเนี่ยถ้าเราดูตามรูปนะพัดลมเนี่ย ดูดนะครับ ดูดตัวอากาศนะครับ ก็คือแลกเปลี่ยนอากาศนั่นเองนะครับ จากอากาศร้อนนะพอผ่านตัว evap ปุ๊บมันก็จะเย็นลงนะครับ พัดลมก็จะดูดอากาศเย็นตัวนี้ออกผ่านโรงเรือนแล้วก็ออกมาไหลออกมานะครับ ก็จะเป็น concept evaporative นะครับ cooling ตัวนี้นะครับ ก็จะมีรูปแบบอยู่หลากหลายเหมือนกันนะครับ ในการควบคุมอุณหภูมินะครับ ก็แล้วแต่ฟาร์มนะครับ แล้วแต่ชนิดของพืชด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดู concept นะครับ concept ของ การควบคุมอุณหภูมินะครับ ผมก็จะ ทำกราฟให้ดูนะครับ กราฟให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตัวนี้นะครับ อุณหภูมิที่เราต้องการนะครับ สมมุติว่า 30 องศานะครับ ภายในโรงเรือนนะครับ ทีนี้ค่าถ้าเกิดว่าอุณหภูมิเนี่ยมันเกินนะครับ เราก็จะมีค่า max ค่า min นะครับ สมมุติว่าค่า max ของมันก็คือ 35 องศานะครับ ค่า min อยู่ที่ 25 องศานะครับ เรามีพัดลมอยู่นะครับ เรามีพัดลมในการ ให้ความเย็นกับโรงเรือนนะครับ เราก็เมื่ออุณหภูมินะครับ เรามีตัวเซ็นเซอร์อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ เมื่ออุณหภูมิเกินนะครับ เกินค่า max ก็คือ 35 องศานะครับ เราก็จะสั่งให้ตัวของพัดลมตัวนี้นะครับ เริ่มทำงานนะครับ ถ้าเราดูตาม flow ตามชาร์ตตัวนี้นะครับ ตามกราฟตัวนี้นะครับ เมื่อพัดลมทำงานใช่ไหมครับ อุณหภูมิตอนแรกมันก็สูงนะครับ มันก็สูงนะครับ พอพัดลมทำงานไปสักระยะหนึ่งนะครับ อุณหภูมิมันก็จะค่อยๆลดต่ำลงมานะครับ ลดต่ำลงมาจนถึงนะครับ เซต ค่าที่เราตั้งไว้นะครับก็คือค่า min นะครับ ค่า min ของเรานะครับอยู่ที่ 25 องศานะครับ เราก็จะสั่งหยุดนะครับ สั่งหยุดพัดลมก็คือ ไม่ให้พัดลมทำงานนะครับ จากนั้นพอพัดลมหยุดทำงานใช่ไหมครับ อุณหภูมิมันก็จะ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จนไปถึงจุด max ของเรานะครับ ก็คือ35องศานะครับ ในโปรแกรมก็จะสั่งให้ตัวของพัดลมทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ วนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ วนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ วนไปอย่างนี้เรื่อยๆ อันนี้เป็น concept ของ เราเรียกว่าเป็น concept on off นะครับ ก็คือ มีพัดลมนะครับ แล้วเราก็สั่งพัดลมติดหรือดับนะครับ ติดหรือดับนะครับ ต่างจากพวกของ อินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าเป็นพวกอินเวอร์เตอร์เนี่ยเราก็จะเลี้ยง เราเรียกว่าเลี้ยงรอบของพัดลมนะครับ เลี้ยงรอบของพัดลมอาจจะเป็น ถ้ายกตัวอย่างนะครับ อาจจะตรงนี้อาจจะเป็น 100% เลยนะครับ พัดลมทำงาน 100% นะครับอินเวอร์เตอร์ทำงาน 100% นะครับ แต่พอนะครับ พอมันถึง ระยะสัก 25 องศาอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำงานสัก 20% นะครับ 20% ถ้าเกิดว่า มันกำลังขึ้นนะครับ แต่ยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึง 35 เนี่ย พัดลมมันก็จะอาจจะ เพิ่มเป็น 30% 40% 50% 60% จนไปถึง 100% นะครับ ถ้าอากาศมันกดไม่ลง อุณหภูมิมันกดไม่ลงแล้วนะครับ มันก็จะทำงาน 100% นะครับ แต่ว่า ข้อดีของมันก็คือมันจะไม่หวือหวานะครับ ระบบของมันนะครับ มันจะไม่เปลืองไฟนะครับ ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ข้อดีข้อเสียนะครับ อย่างพวกของ พัดลมนะครับ ธรรมดา on off ธรรมดา ข้อดีข้อเสียของมันก็คือ ข้อดีของมันก็คือมันมีราคาถูกนะครับ ข้อเสียของมันก็คือมันเปลืองไฟนะครับ มันกินไฟแล้วก็ระบบของเราเนี่ยจะไม่ค่อยเสถียรนะไม่ค่อยนิ่งนะครับ เหมือนอินเวอร์เตอร์นะครับ เพราะนั้นก็เวลาเราเลือกใช้ งานนะครับ เราเลือกซื้อเนี่ยก็ต้องพิจารณาถึงตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่งบนะครับ บางคนงบเยอะก็จัดเต็มไปนะครับ บางคนงบน้อยก็ ลดอุปกรณ์ลงมาหน่อยนะครับ ถูกๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการ control นะครับ control temp นะครับ ถ้าเราสังเกตก็คือเมื่อสูงนะครับสั่ง on นะครับ สั่งพัดลมทำงาน เมื่อต่ำสั่งหยุดนะครับ ทีนี้ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราดูในการควบคุมความชื้นกันบ้างนะครับ ความชื้นเนี่ยในโรงเรือนเนี่ยก็คือเขา บางพืชนะครับเขาก็จะให้เป็นพวกของ ละอองนะครับละอองน้ำนะครับ บางทีก็ความชื้นในดิน ความชื้นในดินก็จะให้น้ำทางดินนะครับ อย่างความชื้นในอากาศอย่างเงี้ยก็ คนที่ปลูกพวกของอย่างปลูกฟาร์มเห็ดนะครับฟาร์มผักบางชนิดนะครับ ก็จะให้น้ำทางอากาศด้วยนะครับให้ความชื้นทางอากาศด้วยนะครับ แต่ทีนี้ข้อเสียของมันก็คือบางครั้งนะถ้าเกิดเราให้เยอะไปเนี่ย มันก็จะมีผลเสียต่อพืชเหมือนกันนะครับก็อย่างเช่นอาจจะเกิดเชื้อรานะครับหรืออาจจะเกิดโรคบางชนิดกับพืชได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการควบคุมนะครับให้ความชื้นอย่างเหมาะสมนะครับซึ่งถ้าเรามีเซ็นเซอร์แล้วนะครับเราก็สามารถจะควบคุมนะครับควบคุมความชื้นได้ก็คือเป็นการ on off นะครับ on off ก็คือให้น้ำแต่พอดีนะครับให้ความชื้นแต่พอดีนะครับ ก็อยู่ที่ค่าที่เราตั้งเลยนะครับซึ่งโปรไฟล์ของมันก็จะคล้ายๆกันกับ ตัว temp เมื่อกี้นะครับแต่ว่าตัวความชื้นเนี่ยมันจะกลับกันก็คือเมื่อความชื้นนะครับถ้าเราดูตามกราฟนะครับสมมุติว่า set point อยู่ที่ค่าที่ตั้งไว้อยู่ที่55สมมุตินะครับ ต่ำสุดที่เราต้องการก็คือ50สูงสุดก็คือ60นะครับเมื่อความชื้น ต่ำมานะครับที่50นะครับที่50หรือน้อยกว่านะครับเราก็จะสั่งให้ตัวของ ระบบพ่นหมอกนะครับ ระบบพ่นหมอกนะครับ หรือระบบให้น้ำของเราอะทำงานนะครับ อาจจะไป on ปั๊มนะครับ หรือ on วาล์วก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ระบบของเรานะครับ พอมัน on ปุ๊บใช่ไหมครับ ความชื้นมันก็เริ่มมีในระบบแล้วตอนนี้นะครับ ความชื้นมันก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามเซ็นเซอร์ที่เราจับได้นะครับ พอถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เราตั้งไว้ 60 ใช่ไหมครับ 60%นะครับ ก็สั่งหยุดปั๊มทำงานหรือว่าสั่งตัดวาล์วนะครับ พอสั่งตัดวาล์วเสร็จปุ๊บนะครับ อากาศมันก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆมีความชื้นลดลงนะครับ ลดลงไปเรื่อยนะครับ พอถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ก็คือ 50 นะครับ ความชื้น 50 เราก็สั่งให้วาล์วทำงานหรือปั๊มทำงานอีกนะครับ ก็จ่ายน้ำให้กับโรงเรือนนะครับ ให้กับระบบของเรานะครับ มันก็จะมีน้ำขึ้นมาอีก พอถึงความชื้นที่เราตั้งไว้นะครับ สมมุติ 60 นะครับมันก็จะหยุดนะครับ หยุดทำงานอีกครั้งหนึ่งก็วนลูปไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นในโปรแกรมนะครับ ที่เราเขียนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการทำงานของโปรแกรมนะครับใน PLC กันนะครับ ซึ่งนะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับ โปรแกรมนี้นะครับ ผมก็ใช้งานอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นิดนึงก่อนนะครับ ตอนนี้ผมต่อใช้งานยังไงนะครับ ก่อนที่ไปดูโปรแกรมนะครับ ถ้าดูในส่วนของตัว PLC นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับ ไฟบวกไฟลบนะครับ ช่องนี้ไฟบวกไฟลบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เส้นสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ก็คือขา COM นะครับ ขา common นะครับ จะมาต่อเข้ากับขา common ของ PLC ของเรานะครับ ขา common ก็คือขานี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนิดนึงนะครับ ต่อสายก่อนนะครับ ขา common ก็คือขานี้นะครับ ขาแรกของเรา CM0 นะครับ ถ้าดูตามวงจรนะ เดี๋ยวผมเปิดนิดนึงนะครับ เผื่อบางคนต่อผิดมันจะไม่ทำงานนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่0โวลต์ตัวนี้เห็นไหมครับ CM0 นะครับ ต่อตามรูปนะครับ ผมย่อนิดนึงนะครับนะครับ ฝั่ง output นะครับ ตัวนี้นะครับ CM0 ของเรานะครับ ส่วน Y0 ตัวนี้นะครับ ก็คือต่อพัดลมทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับ พัดลมตัวนี้นะครับ ก็คือ Y0 ตัวนี้นะครับ วนมาเข้านี่นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งผมต่อบวกเราไว้แล้วนะครับพัดลมตัวนี้นะครับ เพราะนั้นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสั่ง Y0 on นะครับ พัดลมของเราก็จะหมุนนั่นเองนะครับ แค่นี้เองนะครับวงจร ส่วนสมมุติว่าเรามีวาล์วในระบบใช่ไหมครับ วาล์ว24 โวลต์นะครับ ข้างหนึ่งของเราก็คือต่อไฟบวกรอไว้นะครับ ส่วนไฟลบนะครับก็คือรอจากสัญญาณจาก PLC เลยนะครับ พอ Y1 on ปุ๊บ วาล์วของเราก็จะ on ด้วยนะครับ แค่นี้เองนะครับ จอเรานะครับง่ายๆนะครับ ต่อใช้งานไม่ซับซ้อนอะไรมากโอเคนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูใน PLC กันนะครับ error นะครับ เพราะว่าผมถอดพอร์ตมันออกนะครับ ขอเสียบพอร์ตมันใหม่ เสียบเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวนี้เราก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเราเสียบแล้วนะครับ ก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะทำการลิงก์ให้เราเองนะครับ รอสักครู่นะครับ มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับ คลิปที่แล้วนะครับ เราได้ค่าของ ความชื้นแล้วก็อุณหภูมิกันมาแล้วนะครับ ซึ่งความชื้นนะครับอยู่ที่ LSD 1510นะครับ แล้วก็ อุณหภูมินะครับอยู่ที่ D 1512นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าผมเอามือไปจับเซ็นเซอร์นิดนึงนะครับ อุณหภูมิกับความชื้นมันต้องขึ้นนะครับ มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับทีนี้นะครับ เรามาดูโปรแกรมนิดนึงที่ผมทำไว้นะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกันตอนนี้2 loop นะครับ2โปรแกรมก็คือ Control อุณหภูมินะครับ Temp Control ตัวนี้นะครับ กับ ความชื้นนะครับ Humid นะครับ Humidity นะครับ Control นะครับ2อันนี้นะครับ เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับ ตัวแรกตัวนี้นะครับก็คือเป็นการควบคุม อุณหภูมินะครับ ค่าที่เราอ่านได้นะจากเซ็นเซอร์ตอนนี้นะครับก็คือ D1512 นะครับ เห็นไหมครับตำแหน่งนี้นะครับ1512นะครับ ค่าของมันก็คือณตอนนี้อยู่ที่ 27.6 นะครับ 27.6 นะครับ ส่วนนะครับ M8000 ตัวนี้นะครับ หมายถึงอะไรหมายถึง on always on นะครับ on ไว้ตลอดนะครับ บางคนถามว่าทำไมต้องเขียนไว้ด้วยนะครับ คำตอบของผมก็คือผมเขียนไว้เพื่อให้รู้ว่าอ๋อบรรทัดเนี้ยผม always on ไว้นะ จริงๆไม่มีก็ได้นะครับ ไม่มีก็ได้แต่ว่าผมใส่ไว้เพื่อให้มันดูง่ายขึ้นเฉยๆนะครับ ทีนี้ ตัวบิตถัดมาก็คือ M241 ตัวนี้นะครับ M241 ตัวนี้ก็คือผมจำลองว่า ผมจะใช้งานมันตอนที่ผม auto เท่านั้นนะครับ ถ้าผม force off มันนะครับ force off มันนะครับ force off มันก็คือเอาง่ายๆนะ คือเรากด เลือกนะครับ แล้วก็กด shift enter นะครับ เห็นไหมมันจะดับไปนะครับ ตัวนี้ก็คือเราเอาพวกของ ถ้าเรามีตู้ control เราก็เอาพวกของ สวิตช์เรานะครับ เอามาเข้า x1 อย่างเงี้ยครับ x1 นะครับ หรือถ้าเรามี touch screen นะครับ เราก็ใช้ M 241 อย่างเงี้ยได้เลยนะครับ เป็น set reset นะครับ ก็ on off อย่างเงี้ยคือ จะ auto หรือ manual นะครับ พูดง่ายๆนะครับ ถ้าบิตนี้ on ก็คือเป็น auto นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าดูตามโปรแกรมนะครับก็คือตัวนี้เป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ เวลาโปรแกรมมันคำนวณนะครับ เวลามันอ่านเนี่ย ladder เนี่ยก็คือมันเอาตัวกลางนี้นะครับ เป็นตัวตั้งนะครับ ก็คือค่าในเนี้ยก็คือ d 1512ตัวนี้ครับ ค่าของมันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ d 1000ตัวนี้นะครับ ก็คือ 28.0 ตัวนี้ครับ 280 ตัวนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นจริงนะครับ มันก็จะ on บิตนี้ให้เรานะครับ ทีนี้บิตนี้นะครับก็คือบิต M250 ตัวนี้ผมเอามา self holding ไว้เห็นไหมครับ หมายความว่าไง หมายความว่ามันจะทำจนกว่านะครับ จนกว่าบิต M251 ตัวนี้ จะติดนะครับ เมื่อบิต M251 ติดตัวนี้ ตัวนี้ก็จะดับไปเองนะครับ ทีนี้ไอ้ M251 นี้อยู่ไหนนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ติดได้ไงล่ะ ติดได้ก็ต่อเมื่อนะครับ ตัว temp ของเรานะครับ มีค่า น้อยกว่านะครับ ค่าที่เราตั้งไว้คือค่า min นั่นเองนะครับ เพราะนั้นค่า max กับค่า min ตัวนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ ก็คือค่า นะครับ ค่าที่ผมยกตัวอย่างโปรไฟล์เมื่อกี้นะครับ temp control ตัวนี้เห็นไหมครับ ค่า max ของมันนะครับ แล้วก็ค่า min นะครับ ตัวนี้ผมตั้งไว้ 35 กับ 25 นะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ ความจริงณตอนนี้เป็นอุณหภูมิ ในห้องนะครับ ของผมค่อนข้างที่จะ หนาวนะครับ ค่อนข้างที่จะเย็นอยู่นะครับ อยู่ที่ 27 นะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมตั้ง 35 กว่า มันจะทำงานเนี่ยนานนะครับ ผมก็เลยตั้งไว้ที่ 28 นะครับ 280 นะครับ โอเคไหมครับ อันนี้คือค่า max อันนี้คือค่า min นะครับ อันนี้คือค่า real time ของเซนเซอร์นะครับ ที่มันอ่านได้นะครับ เพราะนั้นนะครับ ณ ตอนนี้ นะครับ ถ้าผมนะครับ อ่ะ นิดนึงนะครับ 250 เนี่ยไหมครับ 250 เมื่อ 250 on เนี่ย ก็คือผมเอามา on y 0นะครับ y 0ของผมในที่นี้ก็คือพัดลมของผมนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเมื่ออุณหภูมิเนี่ยมันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับค่าที่เราตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือ 28 เนี่ย มันก็จะสั่งให้ตัวของพัดลมเนี่ยติดขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูโปรแกรมกันนะครับว่าการทำงานมันเป็นไงนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพไปพร้อมๆกันนะครับ นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมย่อนิดนึงนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผม อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้คือพัดลมนะครับให้สังเกตตัว เทปสีเหลืองตัวนี้นะครับถ้ามันทำงานมันจะพลิ้วนะครับ มันจะเคลื่อนไหวนะครับ นะครับทีนี้เดี๋ยวผมแกะหัวมันออกนิดนึงนะเพื่อให้มันเร็วนะครับ อุณหภูมิได้เปลี่ยนแปลงเร็วๆนะครับนะครับตอนนี้27นะครับ27 องศานะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะ เอามือปิดมันนะครับอย่างนี้นะครับดูนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ อันนี้คือ เห็นไหมครับ เอาพุทเราออนแล้วนะครับสังเกตไฟตัวนี้ดีๆนะครับเห็นพัดลมตัวนี้ไหมครับทำงานแล้วนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้29นะครับแสดงว่าอุณหภูมิมากกว่านะครับมากกว่า28นะครับ ถ้าผมปล่อยมือนะครับแล้วก็ให้พัดลมเนี่ยเป่าเซ็นเซอร์นะครับ เห็นไหมครับ27นะครับ ถ้าเกิดมันต่ำกว่า268เมื่อไหร่นะครับเห็นไหมครับพัดลมเราก็จะ ตัดไปนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับก็จะมาสั่งตัดตัวนี้นะครับ โปรแกรมแค่นี้เองนะครับก็ สามารถที่จะทำงานได้แล้วนะครับ ให้มันออนใหม่นะครับเป็นวนลูปไปเรื่อยๆนะครับอากาศร้อนอีกนะครับร้อนขึ้นมานะครับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ28แล้วนะครับทำงานอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะนั้นก็คือ max กับ min ตัวนี้ขึ้นอยู่กับค่าที่เราตั้งเลยนะครับว่าเราต้องการที่จะให้มันห่างเท่าไหร่นะครับถ้าสมมติกรณีที่เราตั้งอุณหภูมิต่ำมากๆนะครับสมมุติเราตั้งต่ำมากๆเลยก็คือ เดี๋ยวผมตั้งให้ดูนะครับสมมุติผมตั้งสัก25แล้วกันนะครับ สตาร์ทนะครับ ตั้ง250นะครับ ลองดูกันนะครับอันนี้ให้อุณหภูมิมันสูงก่อนสูงแล้วนะครับตอนนี้ผมตั้งไว้ที่25ลองดูมันก็จะใช้เวลานานขึ้นนะครับ กว่าอุณหภูมิมันจะลงมาที่25องศานะครับ ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิมันไม่ถึงสักทีล่ะ ถ้าเกิดอุณหภูมิมันไม่ถึงสักทีตัวพัดลมมันก็จะทำงานอยู่นั่นนะครับทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าเราอยากให้อุณหภูมิมันถึงนะครับเราก็อาจจะต้องเพิ่มพวกของพัดลมเข้าไปช่วยนะครับในระบบจริงๆนะครับเพื่อให้อุณหภูมิมันถึงนะครับถึงเป้าที่เราตั้งไว้ นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราดูตามนี้มันลงมาช้ามากนะครับเพราะว่าอุณหภูมิห้องของเราเนี่ยมัน มันไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะครับ ถึง25แล้วเห็นไหมครับมันก็จะตัดนะครับ ตัดเสร็จปุ๊บนะครับมันก็เริ่มร้อนขึ้นแล้วนะครับเริ่มร้อนขึ้นมันก็จะ ค่อยๆเพิ่มนะอุณหภูมิค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับจนถึง28อีกครั้งหนึ่งมันก็จะ on สั่ง on พัดลมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะ on ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนกว่าจะถึง 25 นะครับก็จะตัดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือในส่วนของ Temp Control นะครับทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของความชื้นกันบ้างนะครับ ตัวความชื้นนะครับความชื้นจะกลับกันกับตัวของ Temp นิดนึงก็คือเมื่อความชื้นมันต่ำนะครับ มันจะสั่งให้ตัวปั๊มนะครับปั๊มน้ำทำงานหรือตัววาล์วทำงานนะครับซึ่งนะครับผมเขียนโปรแกรมคล้ายๆกันเห็นไหมครับแต่ต่างกันตรงที่ตัวของอันเนี้ยเราเอา min มาใช้นะครับส่วนตัวนี้เราเอา max มาตัดนะครับเอา min มาสั่ง on แล้วก็เอา max มาสั่งตัดมันนะครับ ส่วน y นะครับผมให้มัน on ที่ y 1นะครับก็คือตัวนี้นั่นเองอันนี้ y 0นะครับอันนี้ y 1นะครับถ้าเราสังเกต นะครับ นะครับเราสังเกตนะครับ ดูนะครับอันนี้ผมลองเล่นที่ความชื้นกันบ้างนะครับตอนนี้นะครับความชื้นของผมที่อ่านได้ก็คือ 43-44% นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ความชื้นมันสูงนะครับก็คือตอนนี้เราตั้งไว้ที่70เห็นไหมครับ700ตัวนี้คือ70นะครับผมจะให้ความชื้นมันบ้างนะครับ กำไว้อย่างนี้นะครับ มันก็จะมีคราบมีเหงื่อมีอะไรของเรานะมาเช็คนะครับเห็นไหมครับขึ้นแล้วนะครับ57 59นะครับ ดูนะครับ60แล้วนะครับ62นะครับ ถึง700หรือมากกว่าเมื่อไหร่นะครับตามเครื่องหมายนะครับมันก็จะสั่ง นะครับ on บิตตัวนี้บิตตัวนี้ก็จะไปตัดตรงนี้นั่นเองนะครับ y 1ของเราก็จะไม่ทำงานนะครับ ดูนะครับ ชื้นไม่พอนะครับ มันชื้นไม่พอนะครับถ้าชื้นไม่พอเดี๋ยวผมลดนะครับสัก60นะครับจาก70ก็เหลือ60แล้วกันนะครับก็ตั้งไป600นะครับ เห็นไหมครับตัดแล้วนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับสังเกตตรงนี้นะครับแต่พัดลมเรายังคงทำงานอยู่นะครับเพราะว่า อุณหภูมิของมันเป็นไงครับ อุณหภูมิของมันยังไม่ได้ถึง25นะครับมันก็เลยไม่สั่งตัดนะครับ โอเคไหมครับ ครับเดี๋ยวผมให้ความชื้น ให้ความชื้นต่ำมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับ50นะครับ เห็นไหมครับปุ๊บนะครับ มันก็จะสั่ง on ตัว Y1 ของเรานะครับ เห็นไหมครับ270 ตัวนี้นะครับ ก็สั่ง on Y1 เหมือนกันนะครับ ผมให้ความชื้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ค่อยๆขึ้นนะครับ เห็นไหมครับปุ๊บนะครับ จนถึง 60 นะครับ60 ปุ๊บก็สั่งตัดนะครับ สั่งตัดวาล์วตัดปั๊มนะครับ ปล่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ on อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็น โปรแกรมอย่างง่ายนะครับ เราสามารถที่จะนำไปใช้งานกันนะครับ กรณีที่เราอาจจะทำฟาร์มนะครับ ลองทำฟาร์ม เห็ดนะครับ ที่ฮิตกันนะครับ ว่าเป็นพวก ฟาร์มเห็ดฟาร์มไฮโดรโปนิกอย่างเงี้ยครับ หรือฟาร์มที่เป็นโรงเรือนนะครับ ที่ปลูกไว้ในโรงเรือนนะครับ อาจจะปลูกลงดินก็ได้ หรือว่าปลูกเป็นระบบน้ำไหลวนไฮโดรโปนิกก็ได้นะครับ ก็เอาลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เซนเซอร์กับ PLC นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาก็จะไม่แพงนะครับ ไม่แพง เมื่อเทียบเท่ากับพวกของ มิตซูนะครับ PLC มิตซูแท้นะครับ หรือเซนเซอร์ในแบบ type แบบ แพงๆนะครับ ซึ่งในระบบเราไม่ได้แบบต้องการ ความแม่นยำขนาดนั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ ราคาถูกลงมาแล้วก็ตอบโจทย์เรานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเราจะได้นำความรู้นะครับที่ผมได้ทำให้ดูนะครับ ไปใช้งานกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็สวัสดีครับ